หัวพอกสิบเซน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับ วันนี้ทางนัทเองก็จะพาท่านผู้ชมมาตามล่า ปลาบ้าและก็ปลายี่สกกันนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะ ก็มาณหมายอ่างห้วยหลวงครับ มา ท้ายๆอ่างนี่แหละ <coughs> ที่คลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมเคยได้ปลาบ้านะ ก็กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง เตรียมให้พร้อมสำหรับ ช่วงบ่ายวันนี้ นี่ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นนะค่อยไปขึ้นใน ห้างกันนะครับ ห้างก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ที่ถัดจาก ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดไปประมาณ มันมีอยู่ห้างหนึ่งห้างสองห้างนะครับ จะไปห้างที่สองนะ ก็มาลุ้นกันสำหรับ บ่ายวันนี้ ตอนนี้ก็มี น้องๆเริ่มมากันแล้วนะครับ ก็มีอยู่ โน่นครับ ฝั่งโน้นอีกคนสองคน แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายน่าจะมาสมทบอีกนะครับ ช่วงไอ้ เย็นๆหน่อยนะ ขอเวลาพักผ่อนแป๊บหนึ่งครับ โน่นครับท่านผู้ชม น้องพี น้องพียิงโดนละไม่รู้ปลาอะไร เดี๋ยวขากลับเราค่อยไปลุ้นกันครับว่าน้องพีได้ปลาอะไรนะ อุ้ยลมแรง น้องกัน นั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้นกัน โอ้ยมองอยู่ข้างบนนี่มองไกลๆนี่คือตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ สิบโลถึงไหมน่ะ
เกินอยู่พี่
เกินไหม
เกินครับ
โอ้
สิบสองสิบสามโลได้อะ ประมาณนั้นอะ
น้องพีบอกว่าน่าจะประมาณสิบสอง สิบสามโลนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกัน เอามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆนี่เลยใต้ห้างนี่เลย
มันมาใต้ห้างเลยอะ
มัน มันไหนนี่เนาะมา มาให้ลุ้นได้เนาะ
เพราะว่าตอนแรกนี่ล่องลึกอยู่นะ พอมาถึงใต้ห้างนี่มันขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้มิน
ก็เลยซัดให้
ไม่เจอเจอแต่ไอ้นี่ อะไรนะชะโดป๊อกตัวเดียว <laughs> ได้ชะโดป๊อกตัวเดียวน่ะ
เพราะว่าตอนแรกจะไปไล่ลูกคอกอ่ะ เพราะว่าเออตัดสินใจไม่ไปดีกว่า
มาแล้ว นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
แป๊บนึงพี่
โอ้โห ยังใหญ่เลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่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 
โอ้
ยกไหวไหมน่ะ
ไหวอยู่ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆก่อน โอ้โห ดูท่านผู้ชม โอ้ยสุดยอดที่ซูมนิดนึง ก็ทำไมซูมไม่ได้เลยเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วดูท่านผู้ชม โคตรใหญ่ สิบกิโลครับ เป็นยี่สกเทศนะ
กว่าจะได้อะพี่
เอ้ย
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าหลายครั้งแล้ว
สุดยอด ยกนิ้วหน่อยดิ เอ้
ยอดครับวันนี้
ยสุดยอดไหม
พอได้ใส่มือครับ
เอ้ยพอได้แสบมือวะ
หวานเจี๊ยบครับ ไปแล้วพี่
โอเค
ยังไม่ไปกับพี่อ่ะ
ยังยังเดี๋ยวรอน้องกันไปพร้อมกับน้องกันเรา อ่าทางน้องทีเขาจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้ตัวแล้วนะ นี่ ถ่ายคลิป จะส่งน้องน้องพีกลับเลย เขากลับแล้วเขาได้ตัวแล้วนะครับ ผมเอ่อ
พี่เอาไปกินไหม
อะไร
เนื้อเนี่ย
เออไม่เอาไม่เอาเอาไปเลย
ถ้าเมาก็เข้ามาที่บ้านครับ
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรน้อง
ไม่ขายครับจะไปแบ่งให้คนที่บ้านกิน
อ๋อเอาไปแบ่งญาติพี่น้องกินกัน
ครับไปแบ่งญาติ
โอ้โห ได้ยี่สกเทศตัวหนึ่ง พายแพกลับแล้วครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด
เจอกันโอกาสหน้าครับ
โอเคเอาไว้ไอ้ครั้งหน้าเจอกันใหม่
ครับ
โน่นเขาก็จะขึ้นริมฝั่งโน่นนะท่านผู้ชมนะ ผมก็ได้ตัวหนึ่งครับเป็นชะโดป๊อกไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ มันตัวเล็กนะครับขี้เกียจถ่าย นี่เขากลับแล้วบ๊ายบายหน่อย โอ้โห แจ๋ว
ส่วนมากมันจะลอยมาใต้นี่นะ
โอเค โน่นเขากลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ <laughs> อยู่สองคน กับไอ้น้องกัน โน่นครับ อยู่โน่น เดี๋ยวรอกลับพร้อมกับน้องกัน โอ้โหนี่ของผมได้ชะโดป๊อกตัวเดียว ในนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันต่อ ปลาอาจจะขึ้นช่วงค่ำๆนะท่านผู้ชมนะ ก็มาคอยลุ้นกันครับ น้องกันลงห้างแล้วนะครับ โน่น จะมารับผมละ ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ก็ได้เวลาพอสมควร เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะครับวันนี้ลมแรงนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีโอกาส ได้เหนี่ยวไกลเลยนะครับไม่ได้เจอปลาปลาบ้าปลายี่สกอะไรเลยนะครับเจอแต่ไอ้โดป๊อกตัวหนึ่ง ก็นี่แหละอยู่ใน ถุงกระสอบนี่แหละตัวเดียว ก็ไม่เป็นไรก็มีน้องพีคนหนึ่งที่ได้ไปนะครับ ก็ ต้อง ยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับ ก็ถือว่ายัง ยังมีปลาให้ลุ้นนะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะ ก็มียี่สกเทศมีนวลจันทร์มีอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าปลาบ้าแล้วก็ปลานิลจะหายเงียบไปเลยนะครับไม่เห็นตัวเลย จะมีเฉพาะนวลจันทร์กับยี่สกเทศนะครับ ก็ใครที่มีฝีมือหรือว่าอยากจะมาลองฝีมือนะครับก็เชิญได้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับอำเภอพานเนาะ อำเภอพานตำบลไทรขาวนะครับก็ เชิญมาร่วมกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับ พร้อมกับน้องกัน เดี๋ยวรอน้องกันก่อนนะครับ รอน้องกันมารับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ดูหมายครับ สวยเหมือนกัน